สวัสดีครับวันนี้เลยนะวันนี้เลยนะครับวันแรกเลยนะฮะตั้งแต่เช้าละแต่ว่าผมตื่นสายนะครับ เมื่อกี้ก็ทดสอบลงให้แม่ไปแล้วนะครับ2เบอร์นะครับ2เบอร์คนละค่ายนะครับได้เลยทั้ง2สิทธิ์นะครับ วิธีลงทะเบียนโทรฟรีนะครับทุกค่ายเริ่มวันนี้ครับผม โทรฟรี100นาทีนะครับมือถือทุกค่ายนะครับเริ่มวันนี้นะครับ คำถามก็คือ มีโทรศัพท์อยู่2เครื่องนะฮะแต่ว่าเป็นค่ายเดียวกันนะครับได้กี่สิทธิ์ครับได้สิทธิ์เดียวนะ ได้สิทธิ์เดียวก็เลือกเอาว่าจะเอาโทรศัพท์ตัวไหนให้ได้รับสิทธิ์ไว้โทรฟรีนะครับ แต่ถ้าคุณมีโทรศัพท์เครื่องเดียวอย่างนี้นะแต่จะมีกี่เครื่องก็ได้แต่ว่าซิมคนละค่ายกันนะครับ ได้สิทธิ์หมดทุกค่ายนะครับค่ายละ1เบอร์เท่านั้นนะครับค่ายละ1เบอร์ เครื่องนั้นจะมีอยู่10จะมีอยู่3เนาะ3ค่ายนะฮะ คือ1เครื่องนะสมมุติมี1เครื่องมีอยู่3ค่าย ก็ได้300นาทีเลยครับแต่ว่าค่ายละ100นาทีนะครับค่ายเดียวได้รับ1สิทธิ์ครับ โอเคนะไปอ่านกันเลย สงสัยผมสรุปให้หมดแล้วมั้งเนี่ย สำหรับคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็คือซิมนั้นอ่ะไม่ได้ลงทะเบียนนะฮะเวลาเราซื้อซิมยังไงเขาก็ลงทะเบียนด้วยเลขบัตรประชาชนคือเขาจะขอบัตรประชาชนเราไปถ่ายเอกสารอยู่แล้วนะเอาไปคู่กันเพื่อเปิดซิมนะครับว่าใครใช้ซิมเบอร์นี้นะ ที่ไม่ได้กันจริงๆก็คือหลักๆคือ2ข้อนะครับ1ก็คือเป็นเบอร์ของนิติบุคคลนะครับเพราะรัฐบาลต้องการให้ประชาชนทั่วไปใช้นะครับ2ก็คือเป็นเบอร์ต่างประเทศนะครับ ก็คือ เจ้าของเบอร์เป็นคน ต่างด้าวนะฮะไม่ใช่คนไทยนะสิทธิ์นี้ให้คนไทยเท่านั้นนะครับ ดังนั้นพม่า คนใช้แรงงานนะครับที่มาเปิดซิมในไทย ฝรั่งนะครับไม่ให้ฮะ อดครับ วิธีลงทะเบียนแบบง่ายๆโทรฟรี100นาทีมือถือทุกค่ายเริ่มแล้ววันนี้ ถึง15พฤษภาคมนะครับถึงกลางเดือนนี้นะครับระยะเวลาในการใช้งาน45วันโอ้โหเกิน1เดือนมันนิดหน่อยด้วยแต่ว่า100นาทีมันจะหมดก่อนหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับส่วนผมนี่แทบไม่ค่อยโทรฮะ กดมาอย่างนั้นแหละ เปิดเงื่อนไขลงทะเบียนอีก2ข้อนะครับ จากกรณีกสทช.ระบุรัฐบาลร่วมกับ5ค่ายมือถือออกมาตรการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนผู้ใช้บริการโทรศัพท์มือถือในช่วง สถานการณ์ แพร่ระบาดของโควิด -19 ในโครงการโทรมือถือฟรี100นาทีทุกเครือข่ายโดยจะเริ่มให้ลงทะเบียน ได้ตั้งแต่วันที่15ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15นะครับ เดือนนี้เลยนะครับ โดยมีระยะเวลาการใช้งาน45วัน นะณวันนี้เลยก็คือ วันนี้คือ1พฤษภาคม2563นะครับ ใครมาดูคลิปทีหลัง ก็อย่ามาโวยวายนะฮะผมไม่ลบคลิปนี้นะ ใครมาดูทีหลัง จะมาดูคุณอาจจะดูเดือนหน้าแล้วก็ตามหรือว่า ปี64ก็ตามนะ ก็แค่รู้ว่ามันเป็นข่าวว่าเขาแจกฟรีกันนะฮะ หรือว่าจะซื้อเสียงหนอนะแล้วแต่คิด คนคิด มากคนคิดหาเรื่องคนคิดจุกจิกคนคิดไม่สมเหตุผลก็ตามใจนะ แต่มันก็น่าคิดนะฮะแต่ว่าผมไม่ขอให้ทุกท่านมองในมุมลบอย่างนั้นนะครับเพราะตอนนี้มันมีอะไรที่แจกมากกว่า100นาทีอีกนะ มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลครับนะไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ต้องทำอย่างนี้หมดแหละนะครับ ซึ่งสามารถสมัครผ่านโทรศัพท์มือถือได้ทันทีนะครับวิธีลงทะเบียน 1. กดดอกจัน170ดอกจันเห็นไหมจำง่ายจะตายนะครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน13หลักเลยครับเพราะผมทดลองทำตะกี้ไปแล้วแล้วต้องปิดด้วยสี่เหลี่ยมครับปิดด้วยสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วโทรออกเลยนะฮะโทรไปยังกดโทรที่ซิมที่คุณต้องการว่าจะโชว์ซิม1หรือซิม2นะฮะหรือโทรทั้ง2ซิมนั่นแหละกดทีละครั้งก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเริ่มทำใหม่ รอสักครู่ระบบจะส่ง SMS ยืนยัน เมื่อได้รับแล้วจะสามารถเริ่มใช้งาน ได้45วันนะผมลงไปตะกี้ให้แม่ปุ๊บเขาบอกว่าจะได้รับคำตอบ จะได้รับ SMS ภายใน3ชั่วโมงซึ่งผ่านประมาณแค่ นาทีอ่ะไม่ถึงนาทีอ่ะมาเลยนะ SMS นะครับบอกว่าพร้อมใช้งานได้แล้วนะครับ100นาทีได้10นัดได้สิทธิ์นั้น100นาทีนะฮะ สำหรับเงื่อนไขรับสิทธิ์โทรฟรี100นาที1ต้องเป็นซิม ที่ใช้ในนามของบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยนะครับ2จำกัด1สิทธิ์ต่อ1ค่ายเช่นถ้ามีมือถือทั้ง3ค่ายและเบอร์ ทั้ง3ค่ายนะฮะค่ายละเบอร์จะได้รับทั้ง3เบอร์นะครับ แค่นี้เองฮะจบครับ ข่าวสด เขียน เจมคอมอ่านขอบคุณครับ